ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับนะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่ง นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน โอ้โห ไม่การเงินนะ ตาลุกเลย ใครๆก็ชอบ <laughs> เงินเงินทองทอง แล้วยังพ่วงอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ เขาเรียกว่าปัตตนินะ ที่แปลว่าคู่ครอง แฟน คนรัก เพศตรงข้ามนะ ผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับนะ คู่สัญญา อ่า ก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ก็เดินดีอยู่นะครับนะ ดาวเจ้าเรือนการเงินก่อนนะครับ การเงินเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุก็แสดงว่านะครับ การเงินการทองเราเนี่ยเกิดจากการขายหลักทรัพย์ก็ได้ นะครับ การเงินการทองเนี่ยเกิดจากการเข้าไปทำเกี่ยวเรื่องของงานต่างๆนะ เพราะพันธุก็หมายถึง เอ่อ คือมันตรงข้ามกับเรือนการงานเนี่ย มันจะเป็นสภาวะแวดล้อมในที่ทำงานเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ นะ กระดุมพระนะครับ ก็แปลว่ารายได้การเงินการทองนะ พันธุนะครับ ก็แปลว่า ครอบครัวนะ ก็มีเกณฑ์นะครับที่เกินเงินเงินทองคนในครอบครัวเราจะเสถียรหรือดีขึ้นในกรณีที่เป็นทักษะที่ดีนะ แต่ถ้าเป็นการกินีเนี่ยครอบครัวมาเอาเงินนะ เงินเนี่ยหมดไปกับครอบครัวนะ กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับของใช้ในบ้านกับรถกับอะไรกับหลักทรัพย์อะไรประมาณนี้อ่ะบางคนก็ กระดุมพระนะครับ ไปพันธุบางคนก็ซื้อที่ซื้อทางซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับนะ แต่ถือว่าโอเคแหละไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะ ถือว่าดีนะครับ การที่ดาวเจ้าเรือนเนี่ยไปอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยเรามีงานอะไรเราก็ทำเรามีความชำนาญการเราถนัดอะไรยังไงเราทำไปเลย เดี๋ยวมันเกิดเงินเกิดทองเกิดผลประโยชน์เกิดอะไรขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าโอเคด้วย แล้วดาวพระศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคเลยนะ การเงินเราได้ตำแหน่งราชาโชคเลยนะนะครับ ตัวเองเป็นเรือนธาตุน้ำไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำก็อุดมสมบูรณ์ไปใหญ่เลยนะ โอกาสที่เงินทองเนี่ยจะได้มาเนี่ยเยอะเลยนะ และได้มาแบบสบายสบายบางคนเป็นพวกลักษณะนายหน้าอย่างเงี้ยนะครับ เพราะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนปัตตานีไง นะคุยเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เกี่ยวเนื่องอะไรก็สุดแท้แต่ประสานประโยชน์คนนู้นประสานประโยชน์คนนี้โอ้ได้เงินได้ทองเต็มคลังเฉยเลยนะก็ถือโอเคนะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปสถิตอยู่ในราศีกรกฎ ปัตตนินะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักนะก็มีเกณฑ์เปิดตัวเปิดตัว นะเปิดตัวให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักเปิดตัวให้เพื่อนร่วมงานรู้จักนะครับพาไปที่ทำงานพาไปที่บ้านนะถ้ามองในแง่ดีนะนะแล้วเขาชอบด้วยดิเพราะดาวศุกร์เป็นราชาโชคอ่ะนะคำว่าดาวศุกร์เป็นราชาโชคก็แสดงว่าแฟนเรานะครับอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยหรือจริตนะครับที่ค่อนข้างจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือเป็นผู้ให้นะถ้าแฟนเรามีลักษณะนิสัยประมาณนี้พาเข้าบ้านได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะเขียมเป็นลักษณะแบบงกหรืออะไรก็ไม่ต้องพาไปนะเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคใช่ไหมนะเป็นดาวความรักเป็นดาวสุนทรีเป็นดาวการเงินของโลกนะถ้านิสัยแฟนเราออกแนวเขียมเขียมแนวไม่สปอร์ตก็อย่าไปพาให้พ่อแม่รู้จักนะเพราะว่าเขาคงไม่ปลื้มอ่ะแต่ถ้าเป็นสายเปย์เป็นสายจ่ายนะมีของฝากไปให้เนี่ยเปิดตัวได้เลยนะครับนะมีโอกาสสำเร็จนะเขาจะชอบนะเราต้องดูดาวด้วยนะว่าลีลาดาวของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับนะเอาละนะครับก็ถือว่าโอเคนะการเงิน ดีดาวเจริญคู่ครองดีได้ตำแหน่งราชาโชคผ่านนะเอาละนะตอนที่อยู่ในราศีกรกฎหนึ่งถึงสิบหกเข้าราชาฤกษ์โอ้โห นะเขาเลิกราชานะตำแหน่งก็ตำแหน่ง นะครับราชาโชคเลิกก็เลิกราชาโอ้โหสุดยอดแล้วนะปังบุริเยกันละนะวันที่สิบเจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเข้าสมโนฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีฤกษ์ความชำนาญการ นะครับจุดที่ให้คุณนะ วันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบหกเราจะเข้านวางปุกเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นเนี่ยถือว่าราบรื่นสะดวกโยธินนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่ยี่สิบสี่จนถึงวันที่ยี่สิบหกเราจะเข้านวางพิษนะครับนะก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับพิษสุนัขก็เป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการขัดใจกันไม่ได้ดังใจนะก็ว่ากันไป นะครับเอาละหลังจากนั้น นะครับก็จะยกย้ายราศีเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์ นะครับ ในวันที่สามสิบเข้ามาพร้อมกันเลยมาพร้อมกับดาวอังคารเลยดาวอังคารกับดาวศุกร์นี่มาพร้อมกันเลยนะดาวอังคารเนี่ยมาตอนเที่ยงนะครับสองนาที อ่าส่วนดาวพระศุกร์เนี่ยมาตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นะครับนะก็ถือว่าโอเคละนะครับถือว่าดีนะครับเพราะว่าคู่มิตรอยู่ด้วยกันตลอดเนี่ยถือว่าผ่านนะครับนะ เอาละต่อไปเรามาดูกันต่อนะนะครับ